หลายครอบครัวกำลังลังเลว่าการดูแลที่บ้านกับการดูแลในศูนย์แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะพามาฟังประสบการณ์จริงจากครอบครัวหนึ่ง ที่เคยดูแลคุณพ่อที่บ้าน ก่อนจะย้ายมาดูแลที่ศูนย์ พร้อมอธิบายความแตกต่างในทุกด้าน ทั้งการฟื้นฟูร่างกาย ฟื้นฟูจิตใจ และความปลอดภัย 24 ชั่วโมงครับ
ก็ตอนที่คุณพ่อยังอยู่ที่บ้านน่ะค่ะการดูแลเนี่ยมีความท้าทายหรือข้อกังวลอะไรบ้างอะคะ
ค่ะตอนแรกที่คุณพ่อพี่อยู่ที่บ้านนะคะเราก็ดูแลกันเองค่ะแต่ด้วย งานนะคะแล้วก็เวลาที่จำกัดอะค่ะ เลยต้องให้ผู้ดูแลท่านอื่นนะคะมาช่วยดูแลแต่ก็มีบางช่วงอะค่ะที่ ไม่มั่นใจค่ะว่าเขาจะดูแลเราได้ดีพอไหมดูแลคุณพ่อได้ดีพอไหมค่ะเพราะว่าคุณพ่อเองอะเดินเริ่มเดินไม่ค่อยไหวเนอะแล้วก็อาจจะต้องมีการประคองตัวบ้างอะไรบ้างตลอดค่ะแต่ทางที่บ้านแล้วก็ทางทุกๆท่านในที่บ้านนะคะก็เข้าใจว่าทำกันได้ดีที่สุดแล้วค่ะแต่ก็มีบางอย่างค่ะที่มันอาจจะเกินกำลังเราไปบ้างค่ะก็เช่นพวกเรื่องการให้ยาแล้วก็การเรื่องการฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็จะมีช่วงตอนกลางคืนนะคะที่อาจจะไม่ได้ดูแลกันได้อย่างเต็มที่อะค่ะก็ยอมรับว่าตรงเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะกังวลค่ะ
ก็หลังจากย้ายมาที่ศูนย์ดูแลสิ่งที่ทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะก็พอคุณพ่อพี่ย้ายมาอยู่ศูนย์นะคะเราก็จะเห็นว่าคุณพ่อพี่อะได้รับการถูกประเมินนะคะจากผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพนักกิจกรรมอะค่ะก็คือถูกประเมินอาการทุกวันมีพยาบาลคอยสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดค่ะพี่เองกับทางครอบครัวท่านอื่นๆนะคะก็รู้สึกว่าเราอะสบายใจมากขึ้นก็คือไม่ต้องกังวลว่าคุณพ่ออะจะพลาดในจุดไหนเลยทั้งการทานยาหรือการกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางศูนย์นะคะก็มีการส่งข้อมูลมาให้กับทางครอบครัวแล้วก็ทางพี่อะค่ะดูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ก็ก่อนมาอยู่ศูนย์คุณพ่อมีกิจกรรมหรือออกกำลังกายแบบไหนอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะก่อนหน้านี้อะค่ะทางบ้านของเราอะค่ะทางพี่เองอะก็ช่วยคุณพ่ออะค่ะออกกำลังกายบ้างในบางส่วนเนอะแต่ก็ทำท่าง่ายๆค่ะเพราะว่าไม่ค่อยกล้าทำท่าอื่นที่มันแบบว่ายากมากหรือหลากหลายมากเพราะเราเองเราก็ไม่ได้รู้แบบว่าข้อมูลมากนักค่ะก็กลัวที่จะแบบทำแล้วล้มหรือทำให้เกิดการแบบผิดท่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาอยู่ที่ศูนย์นะคะมีนักกายภาพดูแลให้เราเองอะค่ะก็ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าคุณพ่อพี่อะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็เดินได้ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ
ก็ในมุมของสังคมกิจกรรมต่างๆคุณพ่อเปลี่ยนไปบ้างไหมคะหลังจากมาอยู่ที่นี่
ค่ะก็เวลาที่คุณพ่ออยู่ที่บ้านนะคะแต่เดิมก็เราก็ฝึกกันเองมีผู้ดูแลบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเหงาๆบ้างเพราะว่าท่านเองท่านก็เดินวนๆอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาอยู่ที่ศูนย์นะคะเนื่องจากว่ามีเพื่อนเยอะค่ะมีคุณลุงคุณป้าท่านอื่นอยู่ด้วยก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าแบบไม่เหงาแล้วมีคนอื่นคอยมาทำกิจกรรมร่วมไปกับเขาด้วยค่ะคอยมีเพื่อนคอยทำพวกกายภาพบำบัดควบคู่กันไปก็ทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นค่ะ
ก็เรื่องความปลอดภัยในตอนกลางคืนอย่างตอนที่อยู่บ้านกับตอนที่อยู่ศูนย์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรคะ
โอ้ยมากเลยค่ะตอนที่อยู่บ้านนะคะทางตัวพี่เองแล้วก็ทางครอบครัวค่ะก็ต้องคอยลุ้นค่ะว่าเวลาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่ออาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือตอนที่คนไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยพะวงว่าเออท่านจะลุกไปตอนไหนก็กลัวว่าจะหกล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอมาอยู่ที่ศูนย์นะคะทางศูนย์อะก็ดูแลให้อย่างดีอยู่ตลอดเวลาเลยก็ทำให้ทางเราเองอะค่ะแล้วก็ทางคนอื่นๆในครอบครัวเนี่ยหายห่วงไปได้อย่างมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นในรอบหลายเดือนที่พอมาอยู่ศูนย์แล้วทางครอบครัวแล้วก็ทางตัวพี่เองเนี่ยได้นอนหลับอย่างสบายใจเต็มตื่นในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเลยค่ะก็ทำให้เราได้มีเวลาเอาไปทำอย่างอื่นมีเวลาพักผ่อนของตัวเองแล้วทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าจะได้เหมือนกับประมาณว่าพอสุขภาพเราดีเราก็จะได้มีแรงในการดูแลคุณพ่อแล้วก็คนอื่นในครอบครัวด้วยค่ะ
เมื่อคุณพ่อย้ายมาอยู่ที่ศูนย์สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปคือการดูแล ด้านการบริบาลที่เป็นระบบมากขึ้น อีกเรื่องที่ต่างกันชัดเจนก็คือการฟื้นฟูสุขภาพ ศูนย์มีโปรแกรมฟื้นฟูเฉพาะบุคคลทำสม่ำเสมอ ทุกวันทุกสัปดาห์ช่วยให้ผู้สูงอายุแข็งแรงขึ้น และลดโอกาสหกล้มได้มากขึ้นครับ ที่ศูนย์มีทีมดูแลตลอด 24 ชั่วโมงทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็ว ลดความเสี่ยงจากการหกล้ม การสำลักหรือเหตุฉุกเฉินต่างๆ สุดท้ายการดูแลที่บ้านกับการดูแลในศูนย์ ต่างก็มีข้อดีของตัวเอง แต่สำหรับครอบครัวที่ต้องการดูแลที่ครบทั้งด้านการแพทย์ ฟื้นฟู สังคม และความปลอดภัย ตลอด 24 ชั่วโมง ศูนย์ดูแลอาจเป็นคำตอบที่ช่วยให้ ผู้สูงอายุและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น